หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีสบายดี မင်္ဂလာပါ Kumusta สวัสดีค่ะ เย้ โอเคนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสมาชิก TK Park ทุกๆท่านนะคะ รวมถึงผู้ชมทาง ที วี ที เค นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เข้าสู่วันสุดท้ายของนิทรรศการพิพิธอาเซียน หลากความเหมือนหลายความต่าง A Journey through ASEAN ครั้งที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราดำเนินมากว่า สี่ อาทิตย์นะคะ แล้วก็เราก็ได้ร่วมกิจกรรมทำให้น้องๆ เยาวชนนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับอาเซียนกันไปเต็มเปี่ยมเลยนะคะ โดยกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะ ก็ได้ร่วมมือกับกรมอาเซียนกระทรวงกระทรวงการต่างประเทศนะคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวค่ะ สถานเอกอัครราชทูตจากทั้ง เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียน การท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทย สาขากรุงเทพมหานครค่ะ สมาคมอาเซียนประเทศไทยนะคะ รวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนนะคะ ที่ทำให้งานดีๆ แบบนี้นะคะ สร้างสรรค์เกิดขึ้นให้กับเยาวชนไทยค่ะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ความหลากหลาย ความเหมือนที่แตกต่างของกลุ่มประเทศในอาเซียนนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมทั้งเชิงปฏิบัติการ นิทรรศการนะคะ การแสดงภาพยนตร์นะคะ โดยในเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆ ในประเทศไทยนะคะ ก็จะได้ร่วมกิจกรรมในกิจกรรมพิพิธอาเซียนสัญจรเช่นเดียวกันค่ะ แหมวันนี้ริบบิ้นมายืนบนเวทีแบบนี้แล้วนะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมรอบๆลานสานฝันของเรานะคะ ยังคงให้น้องๆ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ร่วมสนุกกัน โดยมีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มาตะลุยตามหมู่บ้านอาเซียนนะคะ ร่วมกิจกรรมเล่นเกมกันแล้ว ได้รับสแตมป์ครบ สิบ สแตมป์นะคะนำพาสปอร์ตกลับไปที่จุดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็แลกรับของรางวัลไปได้ง่าย ๆเลย บอกเลยว่าอันนี้ได้ทั้งความสนุก แล้วก็ได้ความรู้ แถมยังได้รับของรางวัลด้วยนะคะ เมื่อเราได้สแตมป์ครบทั้ง สิบ สแตมป์ค่ะ แต่แน่นอนนะคะบนเวทีนี้นะคะ เรายังคงมีกิจกรรมดีๆ ให้ร่วมสนุกกันอยู่แน่นอน เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีการเสวนาที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นการเสวนาในหัวข้อร้อยเรื่องราวเรื่องอาเซียน โดยคุณฮิโระ ซาโนะนะคะ เป็นนักแสดงแล้วก็พิธีกรจากรายการอาเซียนโฟกัสนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่นี้ใครได้นั่งอยู่บริเวณนี้เนี่ยอาจจะได้ดูรายการสัก สองสาม ตอนกันไปเรียบร้อยแล้ว ใครติดใจวันนี้คุณฮิโระ ซาโนะเดินทางมาถึง TK Park เลยมาให้เรามาเสวนากันสดๆกันที่นี่เลยนะคะ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะเรายังคงมีการแสดงนะคะเป็นการแสดงของจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ การแสดงนี้นะคะเป็นการเสวนา เป็นการสนทนาประสาเสียงสำเนียงอาเซียนนะคะ ก็มาเรียนรู้ความเหมือนความต่างของอาเซียน ผ่านเสียงดนตรีกันนะคะ เรามาดูกันว่าความเหมือนและความต่าง ความน่าสนใจความลึกซึ้งของดนตรีเนี่ยการที่การเชื่อมโยงระหว่างคนสู่คน โดยการดนตรี มันจะเป็นยังไงนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาเราจะได้ชมกันแน่นอนเลยนะคะเป็นการแสดงจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะรวมถึงแน่นอนนะคะวันนี้เราก็ยังคงมีช่วงอาเซียนกลางแปลงค่ะวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของภาพยนตร์จากประเทศสปป.ลาวนะคะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีผู้กำกับเป็นคนไทยนะคะชื่อเรื่องว่าผ้าพันคอแดงค่ะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครฟรีๆเราสามารถร่วมกิจกรรมกันได้เลยตั้งแต่อีกอึดใจอีกไม่กี่นาทีนี้เลยนะคะยาวไปถึงเย็นเลยนะคะแหมพูดแล้วอย่างนี้น่าสนใจขึ้นมาทันทีแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆสมาชิก TK park ทุกคนนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมที่ลานสานฝันแห่งนี้นะคะเดินมาจับจองที่นั่งกันได้เลยเพราะว่าเสวนาความสนุกความตื่นเต้นของเรากำลังจะเริ่มขึ้นในอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่ช่วงเสวนานั้นเนี่ยพี่ริบินมีคำถามมาถามนะคะพร้อมกับของรางวัลมาแจกให้สำหรับน้องๆที่ได้ศึกษาความรู้รอบๆลานสานฝันของเรานะคะเดี๋ยวขอดูของรางวัลกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เรามีของรางวัลอะไรกันบ้างเชื่อว่าง่ายๆมากเลยใครได้เรียนรู้ตามไวนิลนะคะแล้วก็ได้ถามพี่ๆร่วมกิจกรรมแล้วจะต้องตอบคำถามได้อย่างแน่นอนวันนี้อ่าอันนี้นะคะเป็นสมุดโน้ตและปากกาจากประเทศมาเลเซียนะคะเพียงแค่ตอบคำถามของพี่ริบินเพียงหนึ่งคำถามก็จะได้รับของรางวัลนี้ไปเลยนะคะอ่าเดี๋ยวของรางวัลนะคะเราได้เห็นกันไปแล้วเนาะเตรียมฟังคำถามให้ดีๆนะคะคำถามแรกมีอยู่ว่าตั้งใจฟังนะคะใครตอบได้ยกมือนะ <laughs> อาเซียนมีกี่ประเทศอะไรบ้างคะเอ้ยเอ้ยตอบได้กันหมดเลยเดี๋ยวพี่บินมองไม่ทันนะเอามือจับหูก่อนนะเอามือจับหูก่อนนะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเรายกมือนะคะอ้าวหนึ่งสองสามค่ะอ่าให้น้องผู้หญิงเลยนะคะตัวเล็กออกมาเลยค่ะสาวน้อยของเรานะคะอ่าเดี๋ยวหันหน้าคุณพ่อหน่อยนะคะอ่ะคุยกับพี่ลิวินหน่อยดีกว่าชื่ออะไรคะ
พิงพิงค่ะ
น้องพิงพิงนะคะน้องพิงพิงทราบไหมเอ่ยว่าอาเซียนมีกี่ประเทศและประเทศอะไรบ้างคะ
สิบ สิบประเทศ
สิบประเทศนะคะได้แก่
กัมพูชา
อ่า
ไทย
ค่ะ
ลาว
อ่า
พม่า
อ่า
มาเลเซีย
อืม
บรูไน
อืม
สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม
ครบสิบประเทศจริงๆขอเสียงปรบมือให้น้องพิงพิงหน่อยนะคะ โอ้โห รางวัลสำหรับคนเก่งนะคะ วันนี้เราได้รับมาจากสถานทูตมาเลเซียเลยนะคะ มอบให้เลยอ่าเก่งมากเลยนะคะสิบประเทศจำได้แบบว่องไวมากเลยทีเดียว แต่คำถามของเรายังไม่หมดเท่านี้นะคะ ต่อกันหน่อยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าโอ้ยอันนี้เป็นคำถามลึกซึ้งนิดนึงเนาะจริงๆ ถ้าเกิดว่าได้อ่านในไวนิลอาจจะตอบได้นะคะคำถามข้อที่สองตั้งใจฟังดีๆนะคะคำถามมีอยู่ว่า คนบรูไนไม่ควรใส่เสื้อผ้าสีอะไรคะเชิญเลยค่ะเดินมาหาพี่ลิบบี้เลยดีกว่าครับอ่าเดี๋ยวหันหน้าเลยนะครับ ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
เซฟครับ เซฟครับ
น้องเซฟนะครับ น้องเซฟทราบหรือเปล่าว่า คนบรูไนไม่ควรใส่เสื้อสีอะไรครับ
เหลืองครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ก็เนื่องด้วยที่คนบรูไนเนี่ยไม่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเป็นสีเฉพาะของสุลต่านนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับทางศาสนานะคะแหมเก่งมากเลยคนเก่งของเราอ่ะยังมีคำถามอยู่นะคะ ใครตอบได้นี่ยกมือได้เลยนะคะคำถามต่อไปมีอยู่ว่าถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อถ้ำว่าซันดอง อยากถามว่าอยู่ในประเทศอะไรคะเชิญเลยค่ะนี่โอ้คนเก่งของเราตอบได้ด้วยถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะถ้ำซันดองนั่นเองอ่ะหนูชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฮนาค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อฮนาค่ะ
น้องนานะคะ
ฮันนา
อันนาเนาะอันนารู้หรือเปล่าว่าถ้ำซันดองอยู่ในประเทศอะไรคะ
เอออยู่ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียยังยังไม่ใช่มีประเทศไหนอีกไหมพี่ริบินให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
มาเลเซีย
พี่ริบินให้ตอบอีกครั้งหนึ่งนะ
เวียดนาม
เวียดนามนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเนี่ยเชื่อว่าอันนี้เป็นรางวัลของคนเก่งแล้วก็คนกล้าวันนี้ใครตอบคำถามได้หรือว่าอาจจะมีข้อมูลอยู่ในใจออกมาอย่างนี้พี่ริบินพร้อมจะใจดีและใบ้ให้อย่างแน่นอนนะคะรับของรางวัลไปเลยนั่นก็คือโดมิโนอาเซียนนะคะให้น้องๆได้ไปฝึกทักษะในการเล่นเกม แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของอาเซียนกันด้วยเนาะ คำถามต่อไปนะคะสองคำถามสุดท้ายแล้วนะคำถามรองสุดท้ายกันหน่อยดีกว่าคำตอบเป็นชื่อประเทศนะคะแต่ว่าจะเป็นประเทศอะไรนั้นมาตั้งใจฟังดีๆนะคะคำถามมีอยู่ว่าประเทศใดส่งออกมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของโลกคะเฮ้ยเอ้ยบอกเลยว่าอยู่ในอาเซียนของเรานี่เองนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอันไหนโอ๊ยตอบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดีกว่านะครับอ่ะประเทศใดส่งออกมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะดิบินใบ้ให้เลยว่าประชากรของประเทศนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดินสวนไปสวนมากับคนไทยเราเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะเชิญเลยเชิญเลยค่ะชื่ออะไรคะ
อิมค่ะ
น้องอิมนะน้องอิมทราบหรือเปล่าว่าประเทศอะไรคะที่ส่งออกมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของโลกคะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเย้อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะของจากประเทศมาเลเซียเลยขอบคุณค่ะต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเสวนาร้อยเรื่องราวเรื่องอาเซียนกันนะคะคำถามสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครได้เดินผ่านไปทางหมู่บ้านอาเซียนทางด้านซ้ายมือของฟิลิปปินส์แล้ว อาจจะได้ทราบกัน คำถามก็ยังคงเป็นคำตอบยังคงเป็นชื่อประเทศอยู่นะคะ ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า ประเทศใดเป็นต้นกำเนิดของกาแฟขี้ชะมดคะ เฮ้ยตอบได้ไหมตอบได้ไหมมาเลยเชิญเลยนะครับ อ่าคนเก่งของเรายิ้มหวานมาเลยสวัสดีครับ
เวียดนาม
เวียดนามเวียดนามพี่ลิปปินให้ตอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เวียดนาม
ไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งคำมาหาพี่ลิปปินก่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลิปปิน เรามีของที่ระลึกให้แต่เดี๋ยวพี่ลิปปินให้ตอบเดี๋ยวหันหน้าหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ลิปปินให้ตอบอีกหนึ่งครั้งพี่ลิปปินใบ้ก่อนว่าเป็นประเทศที่ชื่อสี่พยางค์ครับขึ้นต้นด้วยออ่าง
เอ่อ